สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแมงทับปู Channel นะครับ ตอนนี้เราก็มาทำความสะอาดนะครับมาไหว้เนาะ
โอ๊ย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 
ครับผม นะฮะตอนนี้ครับ แมงนาพูนะครับ อันนี้ศาลปู่ย่าเหรอครับ
ครับศาลปู่ย่านะครับ
อ่ะแมงนาพูทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็จะไหว้เนาะก่อนอันดับแรกก็
เดี๋ยวผมไปตากล้องให้นะครับ แมงนาพูก็เก็บกวาดก่อนอันดับแรก
ช่อง
นะฮะ
ชาแนลนะครับ
เก็บกวาดกันก่อนนะครับ
ไม่มีหลังคา
ก็อยู่กับพี่พอลลี่นะครับช่างตั้มนะครับผม
แล้วก็ ปั่น
มีแมงกะพรุนนะครับ
ใช่ไหมทำปั่น
ปู่ย่านะครับ
นะฮะแมงกะพรุน
ตอนนี้เรา
ปั่น ขออนุญาตนะจ้า
กำลังเตรียมอยู่นะครับ
ครับ
เตรียม
ศาลประตู
กวาด
ปลาซอก็ไปกวาดข้างบนนะครับ
ขออนุญาตก่อน
มันเป็นอันนี้ครับใบไผ่ฮะ
ใบไผ่ลงเยอะ
นะครับ
ใบเขาเรียก
ฝนตกแล้วก็ มันชะล้างไอ้เนี่ยใบไผ่เก่า ออก อึ๊บ นี่อุ้ยอุ้ย มานี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะร่มรื่นนะครับผม เย็นเนาะนะครับ
ศาลตรงนี้นะคะเป็น ที่ที่ พระอาจารย์พลท่านมาทำพิธีอัญเชิญปู่ปาริจิตขึ้นไปประทับข้างบน
อัญเชิญปู่ปาริจิตประทับข้างบนคือตรงนี้
ใช่
คือจุดนี้นะครับ
แกอยู่ตรงนี้
ปาซอบอกว่าแกอยู่ของแกตรงนี้นะครับ ก็คือปู่ปาริจิตอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมที่ นะครับ ที่ยังไม่ได้สร้างนะครับรูปปั้นพญานาคนะครับ
ก็เริ่มขาวแล้วแต่ที่ว่า
ป่าไผ่เนาะดีจังเลยร่มรื่นนะ แต่ก็อย่างที่ว่าเนาะมันก็ขอเก็บใบไม้เนี่ย
ทำหลังคาแล้วก็คงจะไม่นั่นเลยล่ะ เดี๋ยวพ่อป้าจะทำหลังคานะ เตรียมตัวจะทำหลังคาแล้ว
อ๋อไม่ให้ใบไม้มันร่วงข้างใน
หลังคาแล้วเพราะว่าไม่ให้ใบไม้ร่วงใส่
เพราะว่าอาจจะดีขึ้นมาหน่อยอาจจะไม่เปียก
ใช่ใช่อันนี้คือโล่งๆครับ เปิดเรียกเปิดประทุนเลย
นี่ยังโล่งอยู่นะครับก็เลย
จะได้ไม่ได้
อ่า
ทำหลังคาแล้ว
กวาดนะครับมันไม่มีคนกวาดนะครับก็เห็นเนี่ยมัน
ใช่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 
ถ้ามีหลังคายิ่งสบายเลย
สกปรก ไม่สบายเลย
แต่เสียอย่างเดียว
นี่นะครับข้างบนก็เป็นเนี่ย
สบายยังไง
มันมีกิ่งไผ่
สบายแบบไหน
คือ
มันโน้มมา
ก็
กิ่งไผ่
กิ่งนึงอ่ะ
ก็สบายแบบ
ตอนนี้กิ่งไผ่เป็นหลังคา
มาไหว้ก็ ร่มรื่นอยู่แล้วแล้วก็
ใช่แล้ว
สบายกว่าท่านก็คงไม่ต้องเปียก
นั่น
แล้วก็สบายกว่าที่ว่า
มันก็ล่มอยู่แล้วตรงนี้
อันนี้ก็คงไม่ได้มา
เราจะทำแค่ไม่ให้ใบไผ่ลงมา
ใบไผ่ลง แล้วก็น้ำท่าก็คงจะไม่หล่นมา เมื่อก่อนก็อยู่ตั้งบนพื้นดินนะ เมื่อก่อนศาลนี้นะ ตั้งอยู่บนพื้นดิน อยู่ข้างล่างต้นไม้
อ่ะจำได้ครับ แต่ก่อนเขายังตั้งอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวนี้ทำเป็นฐานเป็นอะไรให้
ใช่
ดูดีขึ้นนะ
ซอก็แพ้แต่ยุง
ก็เราอยู่กับป่านะก็ต้องมียุงครับปะซอ
แพ้มากเลยอ่ะ
แล้วก็มี
มีแต่ธูปนี่ก็ได้จะสนอแต่เป๊ะมาแล้วอันนี้คือ
ฝนตก
นี่ไงธูปมีอยู่
โอ้ไม่ได้เป๊ะแต่สนอต่อมัดไว้อยู่ที่ไหนก็ไป
ไฟมัดไว้
เออ
เมื่อวานนี่ไปที่เรื่อง
เห็นไม่ฮัดไว้นะรับรองเลย
นี่ไงธูปมาเยอะแยะ
เอา นะครับ
โอ้ยไม่ขีดหมดแล้ว ได้หรือเปล่า
เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะคะ ก็เลยไม่ได้ไหว้แล้วถือโอกาส วันนี้เป็นวันพระวันวิสาขะด้วยนะคะ
อืม
ก็เลยถือโอกาสมาไหว้วันนี้ เพราะว่าตอนที่ตั้งศาลเราถือสัจจะไว้กับศาลปู่มาย่าคูณไว้ว่าเราจะไหว้ทุกวันพระใหญ่
อ๋อวันพระใหญ่นะครับ
พระใหญ่จะไหว้หนึ่งครั้งนะครับ
พระเล็กจะไม่ได้ไหว้นะครับ
ก็เป็นวันพระใหญ่
คือ15 ค่ำนะคะ
พระเล็กพระน้อย
แม่อันนั้นเหรอ
อะไร
ทำคลิปเหรอ
ทำคลิป
สักรอบก่อนหน่อย
มีผลไม้
ใครจะไหว้ก็ไหว้เด้อ
เดี๋ยว
ใครจะขออะไรก็ขอ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่างเดียวยายซอ
ต้องคนละก้าดอกนะครับถ้าจะไหว้
อยู่เย็นเป็นสุขอย่างเดียว
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขยายซอก็พอใจแล้ว
เงินทองไม่ต้องเอาแล้วไปโซไม่อยากได้
<laughs>
เงินทองไม่เอา
โอ๊ย
อืม
เล็บก็ไม่ได้นะสนอยเมื่อว่า
จะทำอะไรล่ะปะซอมันยังไม่ได้แกะ
ผ้ามาอัน ขาวแล้วมันเคล็ดเล็บคอย
ขายของก็ขายของเงินน้อยไปไม่เน้น
อืม
จ้าขายได้ไม่ได้ยายซอก็นอนค่ะ
ตังค์
<laughs>
ไปไม่ได้เลยก็นอนเวรจ้ะ
เพราะว่ายายซอมีเงิน
จ้านอนเว้นค่ะ
อืม
เก็บเยอะนะครับ
งานอดิเรกของยายซอ
มีเงินเก็บเป็น10 ล้านยายซอนะครับ
อืมอืม
จ้าไม่ต้องขนาดนั้นหรอกจ้าเพราะว่า
ขายไม่ได้ขายก็ไม่ได้สนนะครับ
ไม่สนแล้ว
จำได้
กระเป๋าในกระเป๋าของเงินทั้งหมดเด้อพี่น้อง แต่แบงค์พัน
เดี๋ยวกันครับตั้ง
บรรยากาศก็โอ้ร่มรื่นนะครับ มีแดดไม่ส่องเลยนะครับ
เย็น
ตั้งไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
นะ ลงมาตรงนี้เย็นอากาศแบบ คนละอย่างเลยกับข้างบน
ครับผมก็ได้มานะฮะธูปนะฮะ
ป้าซอ
แต่ยังไม่ได้จุดนะครับ
มันไม่ได้ซื้อธูปอันนั้นนะมันได้แน่นอนเอามาตั้งเนาะอันที่ว่ามันเห็นเป็นตัวเลขอะเนาะ
ทุกหอม
เนาะ
มันมีอยู่นะ อันเล็กนะ
มีอยู่แต่ว่าไม่ได้เอามาไม่ได้อันนั้นมา
คือว่าตัวเลขตัวเบอร์นี่
อืม
โอ้โหพอดีเลยป้าซอ
<laughs> โอ้แม่นมาก
นะ
อะไรแมงกะพรุน
จับมาครบพอดีเลย
มันคืออะไร
จับมาพอดีเลย
ใช่ก็จัดให้ครบไงจัดให้ครบ
9 ไม่
อ๋อ
ทุกคน
ผมจับออกมานะครบพอดี
ไม่ต้องนับ
เหรออ๋อ
ดึงออกมาครบเลยไม่ทันได้นับเลย
อ๋อ เหรอแล้วอ่ะมาเบิ่งยายซอนะ อ่ะ
บรรยากาศร่มรื่นนะครับพี่น้อง
ถ้าหวยออกตัวไหนให้จับตัวนั้น
อีกแล้ว
ไม่ได้ขอนะ
ไม่ได้ขอ <laughs> ขอให้ซื้อตัวไหนออกตัวนั้นแหละ
เราก็
อืม
เดี๋ยวนะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่ง
ใบใหม่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เกิน
หนึ่งศูนย์
<laughs>
เดี๋ยวจะให้ยายซอไหว้ก่อนนะก็จะ
เราชมคลิปนะครับ
ซอจะถือ
ใครยังไม่จุด
มาให้ยายซอก็ได้
เอาอันนี้เหรอ
อยู่ที่เขาผมก็เจาะหยอเลย
เราต้องเอามือด้วยนะเด้อเพราะว่ามัน ยายซอไหว้ก่อน มา
8 นาที
สั่นทั้งเลย 8 นาทีแล้วไม่ใช่เหรอ
stop เลย
stop เลยเหรอ
หยุดเลย
จ้าวันนี้ก็มาไหว้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ได้มีโอกาสได้มาไหว้ด้วยนะครับผมก็ครั้งแรกนะครับ
สุขภาพแข็งแรงทุกคน
หลังจากที่ไม่ได้เห็นตรงนี้นานเนาะ
สามตัวตรง จ้า
นะครับ
สามตัวตรงๆนะคะ
เอาเสียบนี่
ศาลเก่าก็จะเป็นแบบอยู่กับพื้นนะครับ FC เนาะ อันนี้เป็นศาลใหม่นะครับ วันนี้นะครับตระกูลแมง3ตัวก็มาพร้อมกันนะฮะ
ค่ะจะพูดอย่างนี้ดิ
โดยพร้อมเพรียงนะฮะ
สามตัวเลย
แต่เขายายชอบเขาเจอฮันนะยายชอบอ่ะ
เปิดเลย
เอาแมงน้ำพูมือสั่น FC เดี๋ยว ครับมือสั่น นะครับธูปสั่นด้วยนะครับ เอ้าเกิดอะไรขึ้นพ่อนุ่มเดี๋ยว <laughs> ธูปสั่น FC นะฮะ เอ๊ะขออะไรวะเนี่ย
แต่จะชอบมาพูดอย่างนี้นะป้าหน่อย
ขออะไรเนาะนะครับ เราก็ไม่รู้แมงน้ำพูขออะไรนะครับ ถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมจะเดาถูกนะครับ
ว่า
อาหาร
ขออะไร
<laughs> ใครๆก็รู้
พร้อมแล้วขนมนมเนยผลไม้9 อย่าง
ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
แมงน้ำพู
ขออย่า
มาไหว้
เอา
นี่ครับ
ตรง
เจ็บอย่าไข้
พ่อหนุ่มโอป้าเรานะฮะ
นู้นสัน
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยแค่นั้นแหละ
ขนม ผลไม้รวมข้าวอย่าง
จะเอาอะไรกับชีวิต
แมงน้ำพูก็ นะครับ ของพวงมาลัยนะครับ ดอกดาวเรือง
รองเท้ายายซองจะไหน
ผลไม้ก็มีนะครับมะพร้าวอ่อนนะครับสับปะรด
โอ
นะครับองุ้่นส้มนะครับแก้วมังกรนะฮะ
เก้าอย่าง
น่าจะเป็นผลไม้9อย่างนะครับ ขนมนะครับผมน้ำเปล่าพวงมาลัยนะครับ วันนี้ตระกูลแมง3คนมาพร้อมกันหมดนะฮะ
ที่ว่าเป็นตัวอีก
เรียบร้อยแล้ว
นะ
สาธุ
ดูแลลูกหลานด้วยนะ
นะครับ นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะ
คลิปนี้
FC เนาะ
นะโทรศัพท์
นะครับเราก็ได้
มาไป
มาไหว้เนาะ
กด
นะครับ
ไลค์กดแชร์กับ
ป้าไว้ไหน
นี่นะฮะ FC
ช่องการ์ตูน Channel นะครับก็ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
3
สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แมงครับพู Channel ด้วยครับขอบคุณมากครับผม